สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสูตรปุ๋ยสำหรับข้าวโพด มีเพื่อนๆท่านหนึ่งบอกว่าหาสูตรปุ๋ยสำหรับข้าวโพดมาให้หน่อยนะครับขี้เกียจเปลี่ยนสูตรปุ๋ยบ่อยๆเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันว่าสูตรปุ๋ยข้าวโพดเนี่ยเป็นยังไง ขอย้ำนะครับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับสูตรนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ธาตุอาหารแค่สามตัวคือ เอ็น พี เค ก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม จริงๆแล้วพืชทุกชนิดผมย้ำทุกคลิปนะครับต้องการธาตุอาหารทั้งหมดสิบหกธาตุนะครับอย่าลืมนะครับขอฝากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับไม่สะดวกติดต่อผมทาง YouTube ก็ชมวิดีโอหรือสอบถามทาง Facebook ได้นะครับก็คือโลกแห่งการเกษตรทาง Facebook ปกติและ Facebook Fanpage นะครับธาตุอาหารที่ต้นไม้ต้องการนะครับพืชทุกชนิดต้องการคือสิบหกชนิด สามธาตุหนึ่งได้จากอากาศและก็น้ำคือคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนนะครับอีกสิบสามธาตุเนี่ยได้จากดินนะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์สุมิตราผู้วโรดมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าพืชขาดธาตุใดก็ตามในสิบหกธาตุพืชจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เป็นไปตามปกติจนครบวงจรชีวิตของพืชได้ นั่นก็หมายความว่าถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งขาดธาตุนั้นเนี่ยจะทำให้พืชเราเนี่ยผิดปกติเกี่ยวกับพวกการเจริญเติบโตและผลผลิตนั่นเองนะครับการใช้ธาตุอาหารของพืชเป็นไปตามกฎที่ว่าด้วยปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุดซึ่งกล่าวว่าปัจจัยหรือธาตุอาหารที่มีอยู่น้อยที่สุดเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโตหรือผลผลิตของพืชนะครับหมายถึงถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งธาตุนั้นก็จะเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืชที่เราปลูกนั่นเองนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพของท่านอาจารย์สุมิตราผู้วโรดมอธิบายได้อย่างนี้นะครับ ถังนี้มีน้ำอยู่ในถังระดับน้ำเนี่ยหมายถึงระดับผลผลิต ซี่แต่ละซี่ที่ประกอบกันเป็นถังขึ้นเนี่ยหมายถึงธาตุอาหารนะครับ ถ้าสมมุติว่าพืชเราเนี่ยขาดธาตุใดธาตุหนึ่งหมายถึงซี่ที่มันหักแต่ละถังเนี่ยนะครับ จะทำให้น้ำเนี่ยมันล้นมันมันรั่วออกมานะครับเพราะนั้นเวลาเติมเนี่ย ต้องอุดช่องที่มันรั่วหรือเติมซี่ที่มันรั่วให้เต็มปกติเหมือนพืชเขานะครับ ถ้าเติมธาตุอื่นเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ระดับผลผลิตเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่บ่งบอกว่าถ้าหากพืชเราเนี่ยขาดธาตุชนิดใดก็ต้องเติมธาตุชนิดนั้นเพื่อให้ระดับผลผลิตของเราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกฎที่ว่าด้วยปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุดเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโตและผลผลิตของข้าวของพืชเรานั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับอยากรู้ว่าธาตุแต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไง ถ้าพืชได้รับมากเกินไปหรือขาดเนี่ยจะแสดงอาการยังไงผมทำคลิปไว้หมดแล้วทั้งหมดสิบเจ็ดธาตุนะครับสามารถไปย้อนดูได้ใน playlist นะครับมาดูการเตรียมดินนะครับสำหรับปลูกข้าวโพดกันบ้างเขาเตรียมยังไงกันอันดับแรกนะครับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับพืชทุกชนิดรวมถึงข้าวโพดด้วย ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกในการเตรียมดินหรือปุ๋ยพืชสดนะครับเช่นปอเทืองการหว่านปอเทืองและไถกลบพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักพวกนี้นะครับมันคืออินทรีย์วัตถุนะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ย ถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะจับธาตุอาหารของเราเนี่ยไว้ได้เยอะเพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ย มันจะมีประจุบวกและก็ประจุลบมันจับธาตุได้ทุกชนิดนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยให้พืชของเราได้ใช้แต่ถ้าไม่มีธาตุที่เราใส่ลงไปหรือธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะระเหยหรือชะล้างไปกับหน้าดินได้ง่ายนั่นเองนะครับอันนี้คือความสำคัญของการปรับปรุงดิน หรือเตรียมดินด้วยการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับตัวที่สองนะครับก็คือการเพิ่มปุ๋ยฟอสเฟตหรือปุ๋ยฟอสฟอรัสที่เรารู้จักกันนะครับ ก็คือศูนย์ สาม ศูนย์บางครั้งเรียกว่าร็อกฟอสเฟตก็มีนะครับปุ๋ยฟอสเฟตตัวนี้นะครับมีฟอสเฟตที่ละลายน้ำที่อยู่ในรูปฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์เนี่ยอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ คือใส่แล้วเนี่ยละลายได้ปุ๊บเลยแต่จริงๆปุ๋ยฟอสเฟตหรือหินฟอสเฟตตัวนี้นี่มีฟอสฟอรัสอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีแล้วแต่แหล่งนะครับ เพราะนั้นปุ๋ยฟอสเฟตเนี่ยจำเป็นและสมควรจะใส่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อปุ๋ยเป็นกระสอบเนี่ยมันจะแพงกว่านี้มากนะครับแต่นี่เป็นปุ๋ยฟอสฟอรัสนะครับที่ถูกที่สุดนะครับในท้องตลาดเวลาหว่านไปเนี่ย หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยค่อยใส่เพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าโดยตัวฟอสฟอรัสและหินฟอสเฟตเองเนี่ยกว่ามันจะละลายนะครับละลายได้ในในในสภาพที่เป็นกรดนะครับมันจะค่อยๆปลดปล่อยให้พืชเรานั่นเองและจะทำให้พืชเราเนี่ยเวลางอกรากออกมาเนี่ยรากมันจะเยอะนั่นเองนะครับถ้ารากเยอะก็หมายถึงการเจริญเติบโตดีไปด้วยนั่นเองนะครับข้อต่อมานั่นคือการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชและข้าวโพดของเรานะครับตารางนี้เป็นตารางอิทธิพลของค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืชหมายถึงว่า ค่าเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่นะครับที่จะทำให้พืชเราเนี่ยได้รับธาตุอาหารครบทั้ง สิบสาม ชนิดที่อยู่ในดินนะครับ นักวิชาการเขาก็บอกว่า พี เอช ที่เหมาะสมก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ค่านี้ธาตุทุกทุกธาตุนะครับ สิบสาม ชนิดที่อยู่ในดินเนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์กับพืชมากที่สุด ถ้ามากกว่านี้ธาตุบางธาตุได้เยอะก็จริงแต่อาจจะขาดธาตุบางธาตุนั่นเองนะครับอันนี้เป็นค่า พี เอช ที่เหมาะสมคือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า มาดูการปรับสภาพดินถ้า พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ถือว่าเป็นดินกรดหรือดินเปรี้ยวนะครับที่เราจะต้องปรับสภาพดินการปรับก็โดยใส่ปูนมานปูนขาวปูนโดโลไมต์ถ้าจะดีนะครับก็ใส่พวกโดโลไมต์เพราะว่าพวกโดโลไมต์เนี่ยจะให้ทั้งแคลเซียมและก็แมกนีเซียมด้วยนะครับซึ่งเป็นธาตุรองนั่นเองตัวต่อมาดินด่างกับดินเค็มนะครับถ้าดินด่างเนี่ยก็คือ พี เอช สูงกว่าเจ็ดค่าความเป็นกรดเป็นด่างสูงกว่าเจ็ดนั่นเองนะครับโดยเฉพาะแถวไหนที่อยู่ในแถบภูเขาที่มีเป็นพวกภูเขาหินปูนดินสภาพ แถวนั้นจะเป็นด่างนะครับการใส่ก็คือใส่ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับที่เราทำเองเนี่ยพวกนี้จะเป็นกรดอ่อนๆช่วยลดค่า พี เอช ความเป็นด่างลงมาได้นั่นเองถ้าเป็นดินเค็มเนี่ยดินพวกนี้ จะมีโซเดียมคลอไรด์หรือพวกเกลืออยู่เยอะนั่นเองนะครับวิธีปรับปรุงก็คล้ายกับดินด่างนะครับใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปเวลาปลูก ก็คลุมฟางใส่หน้าดินนะครับหรือถ้าต้องการแคลเซียมก็ใส่พวกยิปซัมแคลเซียมซัลเฟตนะครับมันจะอยู่ในยิปซัมนั่นเองนะครับเพื่อไล่ประจุโซเดียมที่อยู่ในบริเวณแถวรากพืชนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือการปรับปรุงดินสภาพที่เป็นด่างกับดินเค็มนะครับมาดูสูตรปุ๋ยตามความต้องการของข้าวโพดกันบ้างนะครับเขาใช้สูตรไหนกันสูตรปุ๋ยข้าวโพดเนี่ยตามค่าวิเคราะห์มาดูว่าค่าวิเคราะห์ข้าวโพดเนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้ยังไงนะครับ อันนี้ขอขอบคุณท่านชัฒนพรเกื้อหนุนนะครับนักวิชาการ ออยู่ที่กรมวิชาการเกษตรที่ได้นำงานวิจัยนี้นะครับทำวิจัยนี้ไว้ก็เลยนำมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับขอเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับงานวิจัยนี้เขาใส่ปุ๋ยเนี่ยเขาจะใส่เป็นอัตรานะครับเช่น ไนโตรเจนสิบห้ากิโลฟอสฟอรัสสิบกิโลโพแทสเซียมห้ากิโลนะครับอีกสูตรหนึ่งก็คือ ไนโตรเจนสิบห้ากิโลฟอสฟอรัสห้ากิโลและ โพแทสเซียมห้ากิโลและอีกสูตรหนึ่ง ไนโตรเจนสิบห้ากิโลฟอสฟอรัสห้ากิโลและก็โพแทสเซียมสิบห้ากิโลสามสูตรนี้นะครับ เขาจะวัดปริมาณความเข้มข้นและปริมาณการดูดธาตุอาหารสามตัวนี้ของข้าวโพดนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือปริมาณความเข้มข้นของธาตุอาหารในฝักข้าวโพดไนโตรเจนนี่จะอยู่ในช่วงที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดหก อันนี้ของไนโตรเจนนะครับในฝักข้าวโพดปริมาณความเข้มข้น ความเข้มข้นของฟอสฟอรัสอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเก้า ถึง ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ตัวที่สามปริมาณความเข้มข้นของโพแทสเซียมในฝักข้าวโพดอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง ถึง หนึ่งจุดสามสาม อันนี้จะเห็นได้ว่าฟอสฟอรัสเนี่ยจะต่ำกว่าไนโตรเจนกับโพแทสเซียมนะครับ สรุปนะครับความเข้มข้นของธาตุอาหารในฝักข้าวโพด เป็นอัตราไนโตรเจนฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมจะได้อัตรา ห้า หนึ่ง สี่ นะครับอันนี้เป็นในฝักข้าวโพดนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นปริมาณการดูดใช้ธาตุอาหารในฝักข้าวโพดว่าดูดใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ปริมาณการดูดใช้ไนโตรเจนเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้า ถึง เจ็ด กิโลกรัมต่อไร่นะครับและฟอสฟอรัสอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปด กิโลกรัมต่อไร่ และโพแทสเซียมอยู่ที่ สี่จุดแปดหก ถึง ห้าจุดสี่สาม นะครับ ตัวนี้การดูดใช้ในฝักข้าวโพด ไนโตรเจนกับโพแทสเซียมก็สูงกว่าฟอสฟอรัสอยู่ดีนะครับการดูดใช้ธาตุอาหารในฝักข้าวโพด เทียบอัตรา เอ็น พี เค ได้ หก หนึ่ง ห้า นะครับมาดูปริมาณความเข้มข้นของธาตุอาหารในตอสั่งข้าวโพดอันนี้เป็นตอสั่งนะครับ ไนโตรเจนนี่ความเข้มข้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหก ถึง สองจุดศูนย์สี่ นะครับฟอสฟอรัสมีความเข้มข้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับโพแทสเซียมมีความเข้มข้นอยู่ที่ หนึ่งจุ จุดห้าสี่ ถึง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะครับ สรุปปริมาณความเข้มข้นของธาตุอาหารในตอซังข้าวโพด เอ็น พี เค นะครับ อัตราอยู่ที่ เจ็ดต่อหนึ่งต่อหก นะครับ อันนี้ก็ไนโตรเจนกับโพแทสเซียมเนี่ยใช้ไล่เลี่ยกันฟอสฟอรัสน้อยที่สุดนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นปริมาณการดูดใช้ธาตุอาหารของตอซังในข้าวโพดนะครับ สรุปเป็นธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสเป็นแบบเดี่ยวๆนะครับ ก็คือความเข้มข้นของไนโตรเจนอยู่ประมาณ สิบแปดจุดแปดศูนย์ กรัม ฟอสฟอรัสอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ กรัม และโพแทสเซียมอยู่ที่ สิบเจ็ด กรัมนะครับ อันนี้ ไนโตรเจนกับโพแทสเซียมเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ฟอสฟอรัสนี่ยังต่ำอยู่นะครับ คิดเป็นอัตราส่วนปริมาณการดูดใช้ธาตุอาหารในตอซังนะครับ N ต่อ P ต่อ K ได้อัตราส่วน สี่ต่อหนึ่งต่อห้า อันนี้ไนโตรเจนกับโพแทสเซียมใกล้เคียงกัน ฟอสฟอรัสก็ยังน้อยที่สุดอยู่ดีนะครับ ตัวต่อมาคือปริมาณความเข้มข้นของธาตุอาหารในเปลือกของข้าวโพด อันนี้ส่วนของเปลือกนะครับ ไนโตรเจนอยู่ที่ แปดจุดแปด กรัมนะครับ ฟอสฟอรัสอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ กรัม และโพแทสเซียมอยู่ที่ หกจุดสี่แปด กรัมนะครับ ปริมาณความเข้มข้นของธาตุอาหารในเปลือกข้าวโพดเทียบเป็น N ต่อ P ต่อ K อยู่ที่ สี่ต่อหนึ่งต่อสาม ตัวนี้ก็อัตราเหมือนเดิมฟอสฟอรัสอย่างน้อยที่สุดนะครับ เมื่อรวมปริมาณความเข้มข้นต่างๆแล้วในข้าวโพดนะครับ อัตราความเข้มข้นธาตุอาหารในฝัก ห้าต่อหนึ่งต่อสี่ การดูดใช้ในฝัก หกต่อหนึ่งต่อห้า ความเข้มข้นของธาตุอาหารในตอซัง เจ็ดต่อหนึ่งต่อหก การดูดใช้ธาตุอาหารในตอซัง สี่ต่อหนึ่งต่อห้า นะครับ และปริมาณความเข้มข้นธาตุอาหารในเปลือก สี่ต่อหนึ่งต่อสาม พี่น้องเกษตรกรสังเกตไหมครับ ไนโตรเจนกับโพแทสเซียมเนี่ยจะใช้ใกล้เคียงกันมาก ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย แต่ฟอสฟอรัสจะเป็นตัวที่ต่ำที่สุด อันนี้เป็นความต้องการของข้าวโพดนะครับ เพราะนั้นมันจึงไปเกี่ยวกับสูตรปุ๋ยที่ผมจะกล่าวในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นความเข้มข้นของธาตุอาหารในใบพืชนะครับของข้าวโพดนำมาจากของท่านอาจารย์ยงยุทธโอสถสภาท่านอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเรโชปุ๋ยเนี่ยตามข้อมูลนี้นะครับ เทียบอัตราได้เป็น สี่จุดห้า ต่อหนึ่งต่อสี่ นะครับ ฟอสฟอรัสก็ยังต่ำอยู่ดีในใบข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นคุณค่าทางโภชนาการของข้าวโพดหวานต่อร้อยกรัมนะครับ โปรตีนเนี่ย สามจุดสองเจ็ด กรัมนะครับ มันจะมีองค์ประกอบของไนโตรเจนอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อันนี้นำมาจากข้อมูล ยู เอส ดี ดี เอ Nutrient Database นะครับ ธาตุฟอสฟอรัสนี่เพียงมีเพียง แปดสิบเก้า มิลลิกรัมนะครับ และโพแทสเซียม สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม จะเห็นได้ว่าไนโตรเจนโพแทสเซียมเนี่ยจะสูงกว่าฟอสฟอรัสแม้อยู่ใน ฝักของข้าวโพดก็ตามนะครับ อัตราส่วน ratio ปุ๋ยนะครับอของท่านอาจารย์ยงยุทธกับสภาสถาบัน Nutrient Database เนี่ยก็จะได้ ratio ปุ๋ยทางใบ สี่จุดห้า ต่อหนึ่งต่อสี่ และก็ทางผลเนี่ย สี่ต่อหนึ่งต่อสามจุดห้า นะครับ ถ้าเป็น ratio ปุ๋ยบวกทางใบบวกผลเนี่ยนะครับของงานวิจัยสองอย่างนี้ก็คือได้ สี่ต่อหนึ่งต่อสามจุดห้า นะครับ ทีนี้วิเคราะห์มาเป็นสูตรปุ๋ยนะครับ สูตรปุ๋ยจากค่าวิเคราะห์ใบและผลนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเล็กนะครับ ยี่สิบ ห้า สิบห้า นะครับ ถ้าเป็นช่วงก่อนออกดอกก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ยี่สิบ ห้า สิบห้า แต่ถ้ากลัวมันไม่หวานนะครับก็เพิ่ม ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เข้าไปอีกก็ได้นะครับอันนี้เป็นสูตรจากค่าวิเคราะห์ที่ผมกล่าวมานะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดปลูกข้าวโพดเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับสูตรนี้ไม่มีการตายตัวนะครับไม่มีการตายตัวเป็นเพียงแค่การนำเสนอจากงานวิจัยที่ได้ทำไว้นะครับจากงบประมาณของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ จึงได้เล่ามานำมาสู่การเล่าให้พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับของท่านอาจารย์สุมิตราผู้วรดมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ค่าวิเคราะห์ในไม้ผลซึ่งผมเห็นว่าในข้าวโพดเนี่ยก็น่าจะใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือใช้สูตรเดียวได้ตลอดอายุเลยนะครับก็คือ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ก่อนออกดอกก็ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละแต่ถ้ากลัวมันไม่หวานก็เพิ่มศูนย์หกศูนย์เข้าไปก็แค่นั้นเองนะครับแต่โดยปกติแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโพแทสเซียมเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรปลูกข้าวโพดนะครับถามว่าสูตรปุ๋ยเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาทำยังไงสามารถนำไปซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองได้สมซึ่งผมทำคลิปการผสมปุ๋ยไว้ให้แล้วนะครับแต่ถ้ามีสูตรใกล้เคียงก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสูตรปุ๋ยที่ปรากฏในคลิปนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมไม่มีสูตรไหนผิดสูตรไหนถูกสิ่งที่ผมนำมาเล่าในวันนี้เป็นงานวิจัยจากเงินพี่น้องประชาชนเองนะครับสามารถไปทดลองใช้ได้จริงๆเขาทดลองแล้วคือระดับผลผลิตในสูตรปุ๋ยที่ผมกล่าวมานะครับอัตราที่กล่าวมาเนี่ยคือมันใช้ได้ดีนั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องเปลี่ยนสูตรบ่อยๆนั่นเองนะครับสรุปนะครับสูตรปุ๋ยข้าวโพด ยี่สิบ ห้า สิบห้า หรือ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ของอาจารย์สุมิตราก็ได้นะครับ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยนะครับถ้าจะปลูกเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนสูตรบ่อย ถามว่าสูตรปุ๋ยนี่หาได้จากที่ไหนหาสูตรใกล้เคียงหรือผสมเองก็ได้ถ้าใครปลูกข้าวโพดในปริมาณเยอะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยทิ้งท้ายด้วยคติธรรมในการทำงานของหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะครับท่านได้กล่าวคติธรรมไว้ว่า จิตนั้นไม่มีรูปร่างมันรวมอยู่กับความว่างในความว่างนั้นไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณซาบซึมอยู่ในทุกๆสิ่งและจิตกับผู้รู้เป็นสิ่งเดียวกัน หลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ